สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความตึงเครียดที่ดูเหมือนจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ บนน่านฟ้าระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นค่ะ เหตุการณ์เผชิญหน้ากันทางอากาศนี้เกิดขึ้นบ่อยขึ้น แล้วก็ดูจะมีความหมายซับซ้อนกว่าแค่ข่าวเครื่องบินบินเฉียดกันธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ
ใช่ครับคุณผู้ฟัง เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้เรากลั่นกรองมาจากบทวิเคราะห์ญี่ปุ่น สกัดเครื่องบินรัสเซีย ประเด็นล่าสุดนะครับ ซึ่งเขาก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่งข่าวเลย แล้วก็มีการวิเคราะห์สถานการณ์เชิงลึกพอสมควรครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมองให้ลึกกว่าข่าวรายวันนะคะ อยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นถี่จังในช่วงนี้ แล้วมันส่งสัญญาณอะไร แล้วมันส่งผลกระทบต่อภาพรวมความมั่นคงในเอเชียตะวันออกแถวแถวบ้านเรานี่ยังไงบ้าง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการทหารอย่างเดียว แต่มันไปเกี่ยวพันกับการเมืองระหว่างประเทศด้วย แล้วก็มีเรื่องข้อพิพาทดินแดนที่แบบค้างคากันมานานมาก แล้วก็ทิศทางความมั่นคงในอนาคต ซึ่งมันก็กระทบวงกว้างจริง ๆ ครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า มาดูเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้กันก่อนนะคะ เคสแรกนี้สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2025 ที่ผ่านมานี้เอง กองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่นหรือ JASDF เนี่ยนะคะ ต้องส่งเครื่องบินรบขึ้นไปสกัดหมู่บินของรัสเซียครั้งใหญ่เลย
ใช่ครับหมู่บินครั้งนั้นนี่ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ประกอบด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ Tu-95MS ซึ่งเป็นเครื่องบินพิสัยไกลที่แบบว่าบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้เลยนะฮะ มาถึง 2 ลำ แล้วก็บินมาพร้อมกับเครื่องบินขับไล่คุ้มกัน Su-35 อีก 2 ลำ แล้วก็มีรายงานด้วยว่าอาจจะมี Su-30SM อีกจำนวนหนึ่งร่วมด้วย คือบินนานมากครับ 11 ชั่วโมงเลยทีเดียว เลียบชายฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่นไปเรื่อยๆ เหนือทะเลญี่ปุ่น มุ่งหน้าไปทางเกาะซาโดะ แล้วก็เลี้ยวขึ้นเหนือไป
อือหือบินนานมากนะคะ แล้วถึงแม้ว่าจะบินอยู่ในน่านฟ้าสากล แต่ก็เข้ามาในเขต ADICC หรือเขตแสดงตนเพื่อการป้องกันภัยทางอากาศของญี่ปุ่น ซึ่งตรงนี้มันก็บังคับให้ญี่ปุ่นต้องตอบสนองทันทีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือเข้ามาในเขตนี้ญี่ปุ่นเขาก็ต้องส่งเครื่องบินขึ้นไปประกบตามระเบียบ แต่ว่าประเด็นสำคัญจริง ๆ ของเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่จังหวะเวลาครับ
จังหวะเวลายังไงคะ
คือการบินครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่น คุณซานาเอะทาคาอิจิ ซึ่งหลายคนก็รู้ว่าท่านมีจุดยืนที่ค่อนข้างแข็งกร้าวนะครับ จะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เรื่องนโยบายครั้งแรกต่อรัฐสภาเลย ซึ่งเนื้อหาหลักๆเนี่ยก็คือประกาศว่าจะเร่งเสริมศักยภาพการป้องกันประเทศ แล้วก็แสดงความกังวลแบบชัดเจนเลยต่อกิจกรรมทางทหารของทั้งรัสเซีย จีน และเกาหลีเหนือด้วยครับ
โห อย่างนี้ก็แสดงว่าการบินครั้งนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องทางทหารแล้วสิคะ แต่มันเหมือนเป็นการส่งสารทางการเมืองแบบจงใจเลย
ชัดเจนเลยครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับ การส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ที่มันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเชิงนิวเคลียร์เลยนะฮะ ในช่วงเวลาที่มันเป๊ะขนาดนี้เนี่ย คือมันเป็นการส่งข้อความโดยตรงถึงผู้นำคนใหม่ของญี่ปุ่นเลย เป็นการแสดงแสนยานุภาพ แล้วก็เหมือนจะบอกเป็นนัยยะว่า เฮ้ย เราจับตาดูอยู่นะ แล้วนโยบายใหม่ของคุณเนี่ยจะเจอกับท่าทีทางทหารที่แข็งกร้าวตอบโต้กลับไป อะไรทำนองนั้นเลยครับ มันคือการเมืองผ่านการแสดงกำลังทางทหารชัดๆ
โดยเจตนา แล้วก็ชี้ด้วยว่า รัสเซียยังคงปฏิบัติการทางทหารรอบๆญี่ปุ่นอยู่เลยทั้งที่ตัวเองก็กำลังรุกรานยูเครนอยู่แท้ๆ ส่วนทางรัสเซียล่ะคะ
ส่วนทางรัสเซียก็ตามฟอร์มครับแสดงผ่านสื่อของรัฐว่าเป็นแค่การบินลาดตระเวนตามกำหนดการตามปกติเหนือน่านน้ำสากล และก็ยืนยันว่าปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกอย่างทุกประการ ก็เป็นคำอธิบายมาตรฐานที่เรามักจะได้ยินจากฝั่งรัสเซียในสถานการณ์แบบนี้แหละครับ แต่แน่นอนว่าบริบททางการเมืองณเวลานั้น มันทำให้การตีความมันต่างออกไปเยอะเลยครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ลองย้อนไปดูกรณีก่อนหน้านั้นหน่อยไหมคะ เหตุการณ์เมื่อ 23 กันยายน 2024 อันนี้ดูจะแตกต่างออกไปแล้วก็น่าสำรวจมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การบินเฉียดเฉียด ADIZ แต่เครื่องบินลาดตระเวน IL-38 ของรัสเซียเนี่ยได้ละเมิดอธิปไตยเหนือน่านฟ้าจริงๆของญี่ปุ่นเลย ถึง 3 ครั้งในวันเดียว บริเวณตอนเหนือของเกาะเรบุนจังหวัดฮอกไกโด
ใช่ครับ ครับ เหตุการณ์นั้นนี่น่าสนใจมาก แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่การตอบสนองของญี่ปุ่นครับ คือนอกจากจะส่งเครื่องบินขับไล่ F-15 แล้วก็ F-35 ขึ้นไปสกัดกั้นเตือนทางวิทยุตามปกติแล้วเนี่ย ครั้งนี้ JSDF เขาใช้พลุไฟเตือนหรือ Warning Flash เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เพื่อตอบโต้การละเมิดน่านฟ้าครั้งนั้น ใช่ครับ มันเป็นการยกระดับการตอบสนองทางปฏิบัติการที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ไม่ใช่แค่บินประกบเฉยๆ แต่มันเป็นการกระทำเชิงกายภาพ หรือที่เขาเรียกว่า kinetic action นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ก่อนหน้าขั้นที่จะใช้อาวุธจริงๆ แค่ขั้นเดียวเองนะฮะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าญี่ปุ่นมองว่าการละเมิดที่มันซ้ำซากแล้วก็โจ่งแจ้งขนาดนี้เนี่ยเป็นการยั่วยุที่รุนแรงมาก และมันก็สะท้อนว่าผู้นำทางการเมืองในโตเกียวตอนนั้นได้ไฟเขียวแล้ว ให้ใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้น เพื่อส่งสัญญาณเตือนรัสเซียกลับไปว่า การยั่วยุในลักษณะเขตสีเทาแบบนี้เนี่ยจะถูกตอบโต้ด้วยมาตรการที่มันหนักหน่วงขึ้นนะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่ารัฐบาลโตเกียวตอนนั้นก็ได้ยื่นประท้วงอย่างรุนแรงที่สุดต่อรัสเซีย ผ่านช่องทางการทูตควบคู่กันไปด้วย
ถูกต้องครับทำคู่ขนานกันไปเลย ทั้งทางการทหารและการทูต คือแข็งกร้าวขึ้นทั้งคู่ครับ
ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือเมื่อ 24 พฤษภาคม 2022 ครั้งนั้นเป็นการบินร่วมกันเลยนะคะ ของเครื่องบินทิ้งระเบิดรัสเซีย Tu-95 กับของจีน CNH6 บินด้วยกันนานถึง 13 ชั่วโมง เหนือทะเลญี่ปุ่นแล้วก็ทะเลจีนตะวันออก อันนี้ถือเป็นการซ้อมรบทางอากาศร่วมกันครั้งแรกเลย นับตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกยูเครน ทำให้ทางญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ต้องรีบส่งเครื่องบินรบขึ้นไปสกัดกั้นกันวุ่นวายเลย
ครับ และถ้าเราเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้กับภาพใหญ่ ๆ นะครับ จะเห็นเลยว่าจังหวะเวลามันสำคัญอีกแล้ว การบินร่วมครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงกับวันที่ผู้นำกลุ่มควอดนะครับ ที่มีออสเตรเลีย อินเดีย ญี่ปุ่น และก็สหรัฐกำลังประชุมสุดยอดกันอยู่ที่กรุงโตเกียวพอดีเป๊ะเลย
โอ้โห เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ การบินร่วมครั้งนี้เนี่ยมันมีนัยสำคัญทางยุทธศาสตร์อยู่ 2 อย่างหลักๆ เลยครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องการจะแสดงความเป็นหุ้นส่วนที่เขาเคยบอกว่าไร้ขีดจำกัดนะครับ ระหว่างจีนกับรัสเซีย และก็เป็นการท้าทายระบบพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐในเอเชียโดยตรงเลย อย่างที่ 2 ก็คือการสร้างปัญหาทางทหารที่มันซับซ้อนมากขึ้นให้กับญี่ปุ่น คือบีบให้ญี่ปุ่นต้องรับมือกับภัยคุกคามจากหลายทิศทางพร้อมๆกัน ทั้งจากทางเหนือตะวันตกที่มาจากรัสเซีย แล้วก็ทางใต้ตะวันตกที่มาจากจีน
ฟังดูเหมือนการสร้างสถานการณ์คีมหนีบเชิงยุทธศาสตร์หรือ strategic pincer เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับคำนั่นเหมาะสมมากเลยครับ มันสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยนะครับ ต่อทรัพยากรป้องกันภัยทางอากาศของญี่ปุ่น โดยเฉพาะฝูงบิน F-15 ที่เขาต้องประจำการทั้งที่ฮอกไกโดทางเหนือ และก็ต้องมีที่โอกินาวาทางใต้ด้วย มันทำให้การบัญชาการการควบคุมสั่งการมันซับซ้อนขึ้นมาก แล้วมันก็เป็นการสาธิตให้เห็นเลยว่าความท้าทายมันจะน่าเกรงขามขนาดไหน ถ้ารัสเซียกับจีนเขารวมกำลังกันจริง ๆ จังๆ ขึ้นมา
เหตุการณ์ต่างๆที่เล่ามาเนี่ยมันแสดงให้เห็นรูปแบบที่น่ากังวลจริงๆค่ะ แล้วอะไรคือปัจจัยเบื้องหลังคะที่ทำให้รัสเซียแสดงท่าทีแข็งกร้าวทางทหารต่อญี่ปุ่นมากขึ้นในช่วงนี้
มีหลายปัจจัยที่มันซ้อนทับกันอยู่นะครับ ปัจจัยแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็น่าจะเป็นผลพวงมาจากสงครามยูเครนนั่นแหละครับ
ค่ะ
การที่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่ม G7 ด้วย ออกมาประณามการรุกราน แล้วก็บังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียอย่างแข็งขันเนี่ย อันนี้ถือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเลย รัสเซียเขาก็ตอบโต้ทันทีเลยนะครับ โดยประกาศให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่เป็นมิตร และก็ระงับการเจรจาสนธิสัญญาสันติภาพที่มันค้างคาเรื่องหมู่เกาะพิพาททางตอนเหนือกันมานาน แล้วก็ออกมาเตือนญี่ปุ่นอยู่เรื่อยๆ เรื่องการไปซ้อมรบร่วมกับสหรัฐบ่อยๆ ด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วผู้นำญี่ปุ่นเองก็มองเห็นความเชื่อมโยงตรงนี้ชัดเจนนะคะ อย่างนายกคนก่อนคุณคิชิดะก็เคยพูดไว้ว่า ความมั่นคงของยูโรแอตแลนติกลีกกับอินโดแปซิฟิกเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนวันนี้ อาจจะเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกพรุ่งนี้ได้ด้วย ซึ่งนายกทาคาอิจิคนปัจจุบันก็ดูจะสานต่อแนวคิดนี้อย่างชัดเจนเลย
ถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ยการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในบริเวณรอบๆ ญี่ปุ่น จึงถูกมองว่าเป็นการตอบโต้ในลักษณะที่เรียกว่าเขตสีเทา หรือ Gray Zone Retaliation นะครับ คือใช้กำลังทหารในภาคตะวันออกไกลของตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือกดดันทางการเมืองต่อญี่ปุ่น เพื่อตอบโต้นโยบายของญี่ปุ่นที่ไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในยุโรปนั่นเอง
ฟังดูเป็นการตอบโต้แบบมีมาตราการหรือ asymmetric response เปล่าคะ เพราะว่าทางเศรษฐกิจ รัสเซียอาจจะทำอะไรญี่ปุ่นได้ไม่มากนัก
ใช่เลยครับ เป็นการตอบโต้แบบสมมาตรที่ชัดเจนมาก คือรัสเซียเนี่ยเขามีอำนาจทางทหารในภูมิภาคนี้มากกว่าอำนาจทางเศรษฐกิจที่จะใช้ต่อรองกับญี่ปุ่นได้ เขาก็เลยใช้ความได้เปรียบทางทหารนี่แหละครับ กดดันแทน การกระทำเหล่านี้ทั้งการบินเข้า ADIZ การบินเฉียด หรือแม้กระทั่งละเมิดน่านฟ้าไปเลย หรืออาจจะรวมถึงการโจมตีทางไซเบอร์ที่ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้มันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าการปะทะด้วยอาวุธจริง แต่มันก็สร้างความไม่มั่นคง คุกคาม แล้วก็ส่งสัญญาณความไม่พอใจได้เป็นอย่างดี โดยที่ยังสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ในระดับหนึ่งด้วย เช่นอ้างว่าบินตามปกติ หรือบอกว่าเป็นฝีมือแฮกเกอร์อิสระอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะคลาสสิกเลยของสงครามหรือการแข่งขันในเขตสีเทา
ค่ะ แล้วปัจจัยที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องข้อพิพาทเรื่องหมู่เกาะตอนเหนือ ที่รัสเซียเรียกว่าคูริลใต้ใช่ไหมคะ ไอหมู่เกาะ 4 เกาะคืออิตุลุปที่ญี่ปุ่นเรียกเอโตโรฟุ ชูนาชิลหรือคุนาชิริ ชิโกตัน แล้วก็ฮาโบไมที่โซเวียตยึดไปหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่คาใจกันอยู่
ถูกต้องครับ เรื่องนี้เป็นปัญหาเรื้อรังเลย แล้วพอญี่ปุ่นไปร่วมคว่ำบาตรรัสเซียในเรื่องยูเครนเนี่ย รัสเซียก็ประกาศถอนตัวจากการเจรจาสันติภาพเรื่องนี้แต่ฝ่ายเดียวเลย ทำให้ช่องทางการทูตที่แบบพยายามกันมาหลายสิบปี มันถูกแช่แข็งไปเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ย รัสเซียยังเพิ่มกำลังทหารบนหมู่เกาะเหล่านี้อย่างต่อเนื่องเลย มีการซ้อมรบใหญ่ ๆ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และเที่ยวบินที่บินมายั่วยุหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ก็มีต้นทางมาจากแถวนั้น หรือไม่ก็บินผ่านใกล้ ๆ บริเวณนี้มากเลยครับ
การกระทำแบบนี้มันมีนัยยะยังไงคะ การไปเพิ่มทหารการซ้อมรบแถวนั้น
คือนี่เป็นการใช้การเสริมกำลังทหาร เป็นเครื่องมือของสิ่งที่นักวิชาการบางคนเรียกว่าการทูตเชิงลบ หรือ negative diplomacy ครับ คือก็พยายามสร้างข้อเท็จจริงภาคพื้นดิน หรือ facts on the ground ให้มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ทำให้แนวคิดเรื่องการจะคืนเกาะให้ญี่ปุ่นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นไปไม่ได้แล้วในทางปฏิบัติ หรือในทางทหาร มันเป็นการพยายามเปลี่ยนโจทย์จากเรื่องข้อกฎหมายหรือการเจรจาทูตให้กลายเป็นความจริงทางทหารที่มันปฏิเสธได้ยาก เพื่อจะบีบให้ญี่ปุ่นยอมรับสถานะที่เป็นอยู่เนี่ยแหละ หรือถ้าไม่ยอมรับก็ต้องเผชิญหน้ากับสภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทางทหารไปแล้วนะครับ
โหฟังดูเป็นการเดินเกมที่แข็งกร้าวมากนะคะ แล้วปัจจัยที่ 3 ที่น่ากังวลไม่แพ้กันก็คือการร่วมมือกันที่ดูจะใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างรัสเซียจีนและเกาหลีเหนือ ในยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติของญี่ปุ่น ฉบับล่าสุดปี 2022 ก็ระบุเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า การประสานงานเชิงยุทธศาสตร์ระหว่าง 3 ประเทศนี้เนี่ยเป็นข้อกังวลด้านความมั่นคงที่รุนแรงเลย ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากเดิมที่อาจจะมองแยกๆกัน ตอนนี้มองเป็นภัยคุกคามที่มันเชื่อมโยงกันมากขึ้นแล้ว
ใช่ครับ การซ้อมรบร่วมทางทหาร โดยเฉพาะการลาดตระเวนทางอากาศร่วมกันของเครื่องบินทิ้งระเบิดจีนรัสเซียที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ มันมีความถี่และความซับซ้อนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย อันนี้ถือเป็นการท้าทายโดยตรงเลยนะครับต่อพันธมิตรญี่ปุ่นสหรัฐ นอกจากนั้นเนี่ยความร่วมมือที่ดูจะลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างมอสโกกับเปียงยาง ก็สร้างความกังวลอย่างมากว่ารัสเซียอาจจะถ่ายทอดเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงให้กับเกาหลีเหนือ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันจะเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของญี่ปุ่นทันทีเลยครับ
หมายความว่าสำหรับญี่ปุ่นแล้วภัยคุกคามจากรัสเซียในตอนนี้ อาจจะไม่ใช่การกลัวว่าจะถูกบุกยึดดินแดนโดยตรง แต่เป็นบทบาทอื่น ๆ แทน
ถูกต้องครับ คือถ้านักวางแผนยุทธศาสตร์ของญี่ปุ่นมองเนี่ย ภัยคุกคามเร่งด่วนจากรัสเซียในปัจจุบัน อาจจะไม่ใช่การบุกโจมตีโดยตรง แต่เป็นบทบาทในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิด หรือผู้สนับสนุนให้กับจีนและเกาหลีเหนือ มากกว่าการกระทำของรัสเซียในบริเวณนี้เนี่ย เป้าหมายหลักๆ อาจจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ แบ่งแยกทรัพยากร แล้วก็บั่นทอนขีดความสามารถของญี่ปุ่นและสหรัฐ เพื่อสร้างช่องว่างให้พันธมิตรอีกสองรายคือจีนกับเกาหลีเหนือ สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ การที่รัสเซียยังคงเคลื่อนไหวทางทหารอย่างต่อเนื่องทางตอนเหนือเนี่ย มันบีบให้ญี่ปุ่นต้องคงการเตรียมพร้อมในระดับสูงเอาไว้ใน 2 แนวรบพร้อมๆกัน คือทั้งทางเหนือต้องรับมือรัสเซีย แล้วก็ทางใต้กับตะวันตกก็ต้องรับมือจีน ทำให้ต้องกระจายทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด แล้วก็ไม่สามารถทุ่มความสนใจทั้งหมดไปที่ภัยคุกคามหลักอย่างจีนทางใต้ได้เต็มที่ ทีนี้ลองคิดต่อว่าถ้าเกิดวิกฤตการณ์ในช่องแคบไต้หวันขึ้นมาจริงๆเนี่ย สถานการณ์มันจะซับซ้อนและอันตรายมากขึ้นไปอีกขนาดไหน ถ้ารัสเซียตัดสินใจเพิ่มแรงกดดันทางเหนือไปพร้อมๆกันด้วย ดังนั้นมุมมองของญี่ปุ่นต่อภัยคุกคามจากรัสเซียตอนนี้มันจึงเปลี่ยนไปครับ คือเน้นบทบาทในฐานะผู้ก่อกวน และเป็นตัวคูณกำลังให้กับกลุ่มประเทศที่ไม่เป็นมิตรมากขึ้น
อื้อหือฟังดูซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลมากจริงๆค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วการที่เครื่องบินรัสเซียหรือโซเวียตในอดีตบินมาใกล้ๆ หรือบางทีก็ล้ำน่านฟ้าญี่ปุ่นไปเลยเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยใช่ไหมคะ ลองย้อนดูอดีตหรือดูตัวเลขสถิติกันหน่อยดีไหมคะ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วการบินลักษณะนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะครับ มีบันทึกการละเมิดน่านฟ้าอย่างเป็นทางการ โดยเครื่องบินโซเวียตและรัสเซียเนี่ยถึง 39 ครั้งเลยนะครับ ระหว่างปี 1967 ถึง 2017 ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นนั่นแหละครับ ซึ่งการบินทดสอบการป้องกันภัยทางอากาศแบบนี้ ถือเป็นยุทธวิธีมาตรฐานเลยในช่วงนั้น เพื่อทดสอบเวลาตอบสนองของ JSDF แล้วก็กองทัพสหรัฐที่ประจำการในญี่ปุ่น แล้วก็เป็นการรวบรวมข่าวกรองทางสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วก็แสดงแสนยานุภาพไปในตัว พื้นที่ที่มักจะถูกหยั่งเชิงบ่อยที่สุดก็คือแถวๆฮอกไกโดทางตอนเหนือนั่นแหละครับ เพราะมันอยู่ใกล้กับฐานทัพของรัสเซียในภาคตะวันออกไกล
แต่ถึงแม้ยุทธวิธีจะดูคล้ายๆเดิม แต่วัตถุประสงค์มันเปลี่ยนไปแล้ว
ถูกต้องครับ วัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์นี้เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ จากเดิมที่มันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันระหว่างสองขั้วมหาอำนาจในยุคสงครามเย็น ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่มันซับซ้อนขึ้น ในโลกที่มันมีหลายขั้วอำนาจมากขึ้น คือใช้เพื่อส่งสัญญาณความไม่พอใจต่อนโยบายเฉพาะของญี่ปุ่น อย่างเช่นเรื่องการคว่ำบาตรกรณีรุกรานยูเครน แล้วก็ใช้เพื่อแสดงความเป็นบึกแผ่นกับพันธมิตรใหม่ๆ อย่างเช่นจีนด้วย ความแตกต่างที่สำคัญเลยคือการเชื่อมโยงอย่างชัดเจนกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่อยู่นอกเหนือขอบเขตการทหารโดยตรง แล้วก็มีการประสานงานกับมหาอำนาจอื่นด้วยทำให้มันกลายเป็นการทูตเชิงบีบบังคับ หรือ coercive diplomacy มากกว่าแค่การแสดงแสนยานุภาพตามปกติเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ
ค่ะ แล้วถ้าลองไปดูจากสถิติการส่งเครื่องบินขึ้นสกัดกั้น หรือที่เรียกว่า scrambles ของ JSDF ล่ะคะ ตัวเลขมันบอกอะไรเราบ้างไหมคะ ดิฉันเห็นว่าตัวเลขรวมๆเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะ อย่างประมาณปี 2023 ที่ผ่านมานี่มีถึง 669 ครั้งเลยทีเดียว
ตัวเลขรวมสูงจริงครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าตัวเลขรวมเนี่ยคือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของเป้าหมายหลักในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาครับ ข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นแสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากเลยครับ
ไหนลองดูตัวเลขกันหน่อยนะคะ อย่างประมาณปี 2010 เนี่ย ญี่ปุ่นสกัดกั้นเครื่องบินรัสเซีย 193 ครั้ง เทียบกับจีนนี่แค่ 31 ครั้งเอง แต่พอมาถึงประมาณปี 2018 เท่านั้นล่ะค่ะ สถานการณ์มันพลิกกลับเลย สกัดกั้นรัสเซีย 343 ครั้ง แต่จีนนี่พุ่งไปถึง 638 ครั้งเลย
ใช่ครับ และแนวโน้มเนี้ยมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เลยนะครับ อย่างในปีประมาณ 2023 ล่าสุดเนี่ย การสกัดกั้นเครื่องบินจีนมีถึง 479 ครั้ง คิดเป็น 72%ของทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนรัสเซียอยู่ที่ 174 ครั้ง หรือประมาณ 26%แล้วถ้าดูเฉพาะครึ่งแรกของปี 2025 เนี้ย สัดส่วนยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกครับ สกัดกั้นจีนไป 198 ครั้ง 75%เทียบกับรัสเซียแค่ 58 ครั้ง 22%เท่านั้นเอง
โห ตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราในเชิงยุทธศาสตร์คะ
ครับตัวเลขมันชี้ชัดเจนเลยนะครับว่า ในแง่ของปริมาณการเผชิญหน้าเนี่ยจีนคือความท้าทายที่ใหญ่กว่า และก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมากกว่าสำหรับญี่ปุ่นอย่างต้องไม่สงสัยเลย แต่ว่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าภัยคุกคามจากรัสเซีย จะมีความสำคัญน้อยลงในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ เพราะอย่างที่เราคุยกันไป การกระทำของรัสเซียเนี่ยถึงแม้จะน้อยครั้งกว่า แต่ว่ามันทำหน้าที่เป็นเหมือนแนวรบรองที่สำคัญอย่างยิ่งเลย มันสร้างความซับซ้อนทำให้ญี่ปุ่นต้องแบ่งแยก และก็กระจายกำลังป้องกันของตัวเอง แล้วก็ไม่สามารถทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไปรับมือกับจีนทางใต้ได้อย่างเต็มที่ คือถึงแม้จำนวนการสกัดกั้นเครื่องบินรัสเซียจะน้อยกว่าจีนมากนะครับ แต่มันก็ยังคงเป็นภาระสำคัญต่อกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศภาคเหนือของญี่ปุ่นอยู่ดี และมันก็ขัดขวางความพยายามในการที่จะโยกย้ายทรัพยากรที่ทันสมัยกว่า เช่นฝูงบิน F-35 ไปยังภาคใต้เพื่อรับมือจีนโดยตรง ดังนั้นเนี่ยภัยคุกคามจากรัสเซียจึงมีผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่มันใหญ่เกินกว่าตัวเลขสถิติจะบอกได้ครับ มันทำให้ภาพรวมการป้องกันประเทศของญี่ปุ่นซับซ้อนและตึงเครียดมากขึ้นอย่างมากเลยครับ
เขากำลังปรับตัวหรือว่ารับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าเราพอจะเห็นภาพอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังอยู่ระหว่างการปฏิรูปนโยบายป้องกันประเทศครั้งประวัติศาสตร์เลยครับ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย เพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นเองเขาเรียกว่า สภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงที่รุนแรงและซับซ้อนที่สุด นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเลยทีเดียว
โหฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆ มีมาตรการอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างคะ
มาตรการสำคัญสำคัญเนี่ยมีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือการเพิ่มงบประมาณกลาโหมอย่างก้าวกระโดดเลย ตั้งเป้าว่าจะให้ถึง 2% ของ GDP ภายในปี 2027 ซึ่งเป็นระดับเดียวกับมาตรฐานของนาโตเลยนะครับ แล้วก็มีการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์เลย คือการจัดหาขีดความสามารถในการโจมตีตอบโต้ หรือ Counter Strike Capabilities อันนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงหลักนิยมทางทหารครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เน้นป้องกันตัวเองอย่างเดียว แล้วก็มีการเร่งปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยขึ้น เช่น การนำเครื่องบินขับไล่ F-35 ที่ทันสมัยมากๆ มาทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง F-4 แล้วก็ F-15 บางส่วนที่เริ่มเก่าแล้วครับ และที่สำคัญก็คือญี่ปุ่นเขาไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้แบบลำพังนะครับ เขากำลังกระชับความร่วมมือกับพันธมิตรหลักก็คือสหรัฐอเมริกา ให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศพันธมิตรอื่น ๆ ที่มีแนวคิดคล้าย ๆ กัน อย่างเช่นออสเตรเลีย อินเดีย ผ่านกรอบความร่วมมือควอดที่เราพูดถึงไปแล้วนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากขึ้นกับนาโตด้วยครับ
ทางทหารจากทั้งรัสเซียแล้วก็จีนนี่เอง ที่เป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ที่ผลักดันให้วัฒนธรรมเชิงยุทธศาสตร์ของญี่ปุ่นต้องเปลี่ยนไป จากเดิมที่อาจจะเน้นท่าทีป้องกันเชิงรับตามรัฐธรรมนูญมาตลอด มาเป็นท่าทีที่ต้องมีความพร้อมเชิงรุกมากขึ้น เพื่อสร้างพลังในการป้องปรามที่มันน่าเชื่อถือจริง ๆ การเผชิญหน้าทางอากาศที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันก็ทำหน้าที่เหมือนเครื่องเตือนใจที่เป็นรูปธรรมให้เห็นถึงภัยคุกคาม แล้วมันก็ช่วยสร้างฉันทามติภายในประเทศ ให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งใหญ่นี้ได้ง่ายขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยครับ มันมีส่วนอย่างมากเลยในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ในด้านการทูตกับรัสเซียเนี่ย ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้อยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดแล้ว นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นเลยก็ว่าได้ครับ การกระทำของรัสเซีย โดยเฉพาะการที่ไปยกเลิกการเจรจาสันติภาพเรื่องหมู่เกาะตอนเหนือเนี่ย มันได้ทำลายความพยายามทางการทูตที่ทั้งสองฝ่ายพยายามสั่งสมกันมานานหลายทศวรรษเลยครับ
นโยบายเดิมของญี่ปุ่นที่เคยพยายามจะแยกแยะหรือ separation นะคะ ระหว่างความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับข้อพิพาททางการเมือง อันเนี้ยก็ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลแล้วใช่ไหมคะ
ใช้ไม่ได้ผลแล้วครับ แนวคิดเดิมที่เคยหวังว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจ อาจจะนำไปสู่ความไว้วางใจ แล้วก็เกิดความคืบหน้าในการแก้ปัญหาข้อพิพาทได้เนี่ย ตอนนี้คือถูกสถานการณ์ปัจจุบันปัดตกไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ข้อกังวลด้านความมั่นคง มันเข้ามาบดบังศักยภาพความร่วมมือทางเศรษฐกิจไปเกือบทั้งหมดแล้วทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างโตเกียวกับมอสโกตอนนี้ ถูกกำหนดผ่านมุมมองของการแข่งขันทั้งทหาร และภูมิรัฐศาสตร์เป็นหลักเลยครับ แล้วก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะอยู่ในสภาวะแช่แข็งแบบนี้ต่อไปอีกนานเลยครับ
ถ้ามองไปในอนาคตล่ะคะ มีความเสี่ยงอะไรที่เราควรกังวลเป็นพิเศษ หรือว่าต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ มีความเสี่ยงและความท้าทายสำคัญอยู่หลายประการเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นอย่างมากจากการคำนวณผิดพลาดหรือ miscalculation นะครับ ลองคิดดูนะครับ กิจกรรมทางทหารที่มันเพิ่มความถี่และความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ การตอบสนองที่ก็ดูจะแข็งกร้าวขึ้นของญี่ปุ่น อย่างเช่นการใช้พลุไฟเตือนเป็นครั้งแรกที่เราคุยกันไป และช่องทางการสื่อสารทางการทูตที่แทบจะถูกตัดขาดไปแล้ว ปัจจัยเหล่านี้มันรวมกันทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะกันโดยอุบัติเหตุ หรือการยกระดับความขัดแย้งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจในบริเวณแปซิฟิกเหนือเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างน่ากังวลมากครับ ประการที่ 2 ก็คือความท้าทายในการต้องรับมือกับภัยคุกคามหลายแนวรบพร้อม ๆ กัน ที่มันจะยังคงดำรงอยู่ต่อไปนะครับ ญี่ปุ่นต้องจัดสรรทรัพยากรและก็วางแผนอย่างรัดกุมมากๆ เพื่อรับมือกับความท้าทาย 2 ด้านที่มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน คือภัยคุกคามทางเทคโนโลยีขั้นสูงและปริมาณมหาศาลจากจีนทางใต้ กับภัยคุกคามในฐานะผู้ก่อกวนและตัวคูณกำลังจากรัสเซียทางเหนือ ซึ่งมันต้องอาศัยการบริหารจัดการทรัพยากรและก็ความสมดุลที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยครับ
และพอจะมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมคะ จากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาสำหรับผู้กำหนดนโยบายในการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้
มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจอยู่ครับ เช่นการยกระดับขีดความสามารถด้านการข่าวกรอง การเฝ้าตรวจ และก็การลาดตระเวน หรือ ISR Intelligence Supervision and Reconnaissance ร่วมกันระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐให้มันใกล้ชิดยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อให้มีภาพสถานการณ์ที่มันชัดเจนและก็ทันท่วงทีที่สุดนะครับ แล้วก็มีการกระชับความร่วมมือด้านความมั่นคงในระดับที่เรียกว่าพหุภาคีย่อย หรือเช่น การร่วมมือ 3 ฝ่าย ญี่ปุ่น สหรัฐ เกาหลีใต้ หรือญี่ปุ่น สหรัฐ ออสเตรเลียให้มันมากขึ้น เพื่อสร้างเครือข่ายการป้องกันที่มันบูรณาการและก็ยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็สุดท้าย ถึงแม้ความสัมพันธ์ทางการทูตมันจะย่ำแย่มากๆ นะครับ แต่ก็ต้องพยายามรักษา หรืออาจจะต้องหาทางขยายช่องทางการสื่อสารระหว่างกองทัพต่อกองทัพ หรือ military to military communication เอาไว้ เพื่อใช้ในการจัดการสถานการณ์เผชิญหน้าระยะประชิด แล้วก็ป้องกันไม่ให้การคำนวณผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ มันบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ครับ
ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ การเผชิญหน้าทางอากาศระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นที่เราเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์โดดๆ หรือว่าเป็นเรื่องทางเทคนิคการบินนะคะ แต่มันเป็นภาพสะท้อนของเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่มันใหญ่กว่า แล้วก็ซับซ้อนขึ้นมากจริงๆ มันเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งเลยกับผลกระทบจากสงครามในยูเครน ข้อพิพาทดินแดนที่ก็ยังแก้กันไม่ตก แล้วก็การแข่งขันของมหาอำนาจที่กำลังก่อตัวอย่างเข้มข้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกของเรานี่เอง
ใช่เลยครับ ญี่ปุ่นกำลังปรับตัวครั้งใหญ่เลยนะครับ เพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมความมั่นคงที่มันเปลี่ยนไปแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันความเสี่ยงแล้วก็สถานการณ์ที่มันเปราะบางในภูมิภาคแปซิฟิกเหนือเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
และนี่ก็คือคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำไปขบคิดกันต่อค่ะ ในขณะที่ความสนใจของโลกส่วนใหญ่อาจจะมุ่งไปที่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ หรือช่องแคบไต้หวันซะเยอะ การเผชิญหน้าที่ดูเหมือนจะเงียบกว่า แต่ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องบริเวณตอนเหนือสุดของญี่ปุ่นเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ที่สำคัญกว่าที่เราคิด ถึงการเปลี่ยนแปลงภาวะความมั่นคงทั่วทั้งภูมิภาคอินโดแปซิฟิกหรือเปล่า แล้วการที่รัสเซียยังคงให้ความสำคัญกับการแสดงบทบาททางทหารในภูมิภาคนี้ แม้ว่าจะกำลังติดพันอย่างหนักกับสงครามในยุโรป มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับลำดับความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในระยะเวลายาวของรัฐบาลมอสโกกันแน่คะ ก็น่าคิดนะคะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ